ต้อนรับเข้าสู่ Channel สักอย่าง Nurse นะคะ วันนี้พี่นุชจะมาสอนการจุดฟอร์มปรอทนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่รุ้งนะคะ ที่ช่วยมาให้ข้อมูลกับพี่นุชนะคะ เพราะว่าพี่นุชเนี่ยไม่ได้ทำงานวอร์ดมา 2 ปีแล้วนะคะ ก็เลยจะมีลืมๆบ้างนะคะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันนะคะ ก็อันนี้จะเป็นฟอร์มนะคะ ที่เราใช้ในโรงพยาบาล ซึ่งแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะมีฟอร์มที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ อย่างเช่นโรงพยาบาลของที่นี่นะคะ เขาจะใส่ BP อะค่ะ แค่ 4 ช่องนะคะ แต่บางโรงพยาบาลเนี่ยเขาอาจจะใส่ทุกช่องนะคะ ตามเวลาที่เราวัดความดันวัด vital sign ต่างๆ เนี่ย ใส่ตามเวลา 2 6 10 14 18 22 แบบนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของฟอร์มนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกก็คือใส่วันที่เนาะ แล้วก็ day admission นะคะ คือวันที่คนไข้ admit แล้วก็ต่อมา after ก็คือแปลว่าหลังนะคะ operation ก็คือการผ่าตัดก็คือหลังวันผ่าตัดนะคะ แล้วต่อมา pulse ก็คือชีพจรคนไข้นะคะ เป็นช่องแรกนี้ แล้วก็อันนี้ช่องกลางคือ Fahrenheit นะคะ คือการวัดอุณหภูมิหน่วย Fahrenheit ประเทศไทยเราไม่ค่อยนิยมใช้นะคะ เราจะใช้หน่วยองศาเซลเซียสก็คือช่องนี้นะคะ ต่อมา respiration ก็คือการหายใจ BP นะคะ ใส่ตัวบนตัวล่าง แล้วก็ออกซิเจน sat นะคะ แล้วก็น้ำหนักส่วนสูง ต่อมาก็ diet นะคะ อาหารเนาะ ถ้าเรากินอาหารธรรมดาเราก็ใส่ธรรมดา ถ้ากินอาหารอ่อนเราก็ใส่อ่อนแบบนี้ ต่อมา fluid intake กับ fluid output นะคะ ก็คือการทำ IO นั่นแหละ fluid intake นะคะ ประกอบไปด้วย oral intake เช่นพวกนม น้ำ น้ำผลไม้ เป็นต้นนะคะ แล้วก็อันนี้ parenteral ก็คือการพวกให้น้ำเกลืออย่างเงี้ย ทาง IV เนาะ แล้วก็blood comp การให้เลือดนะคะ ถ้ามียาฉีดเราก็เขียนเพิ่มได้นะคะ ต่อมา fluid output นะคะ ก็ฉี่เนาะ ออกมากี่ ml นะคะ drainage หรือว่าคนไข้ที่แบบ on NG แล้วแบบใส่ระบายเพื่อระบายพวก content ในกระเพาะอาหาร เราก็เขียนเพิ่มตรงนี้ได้นะคะ ต่อมาก็ stool ถ่ายกี่ครั้งนะคะ แล้วก็ urine เนาะ แล้วก็อันนี้เป็น DTX นะคะ ก็คือให้เจาะเวลาไหนเราก็ใส่ช่องนี้นะคะ แล้วก็ใส่ค่า DTX ที่เราเจาะได้ ส่วน other ก็เช่น ถ้ามีเจาะขิดเราก็มาใส่ช่องนี้ได้นะคะ แล้วก็พวก retain Foley cath อะไรอย่างเงี้ย การทำหัตถการนะคะ เราก็มาใส่ตรงนี้ on ET tube แล้วก็ใส่ช่องนี้เหมือนกันนะคะ โอเค เรามาดูโจทย์ดีกว่าจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ผู้ป่วยรับใหม่จาก ER เวลา 6 โมงนะคะ แรกรับ Body Temp 36.5 BP 120 80 Pulse 79 RR 18 ออกซิเจน Sat 100% อันนี้อยากให้ดูนะคะ คือจริงๆ แล้วเวลาเราทำงานที่วอร์ดเนี่ย เขาจะให้เขียนเป็นเลขคู่นะคะ เพราะว่าเวลาจุดฟอร์มปรอทมันจะได้จุดง่ายนะคะ นี่ก็เลยจะปัดเป็น 80 นะ ทีนี้คนไข้นะคะมา admit นะคะ พี่นุชจะสมมติว่ามา admit วันที่ 18 เราก็จะใช้ปากกาน้ำเงินเขียนแบบนี้นะคะ 18 แล้วก็ run ไปเรื่อยๆนะคะ 18 19 ไปเรื่อยๆเลย เมื่อเราเขียนครบแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาเขียน day admission นะคะ ก็คือวันที่ 1 เนาะ คือวันแรกที่มา admit นะคะ แล้วก็ run ไปเรื่อยๆแบบนี้ แล้วก็ต่อมานะคะ after operation อันนี้ยังไม่มีการผ่าตัด เราก็ยังไม่เขียนช่องนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาจุดฟอร์มปรอทกันนะคะ ก็จะมี body temp กับชีพจรนะคะ pulse เนาะ ก็สำหรับ body temp นะคะ 36.5 เราจะใช้ปากกาน้ำเงินนะคะ ในการจุด วิธีการดูนะคะ ก็คืออันนี้ช่อง temp ใช่ไหม 36.5 นะคะ ก็คืออันเนี้ยมันจะตรงกับเส้นนี้ก็คือ 36 นะคะ แล้วขีดที่มันขึ้นไปอย่างเงี้ย มันคือขีดเพิ่มทีละ1นะคะ อันนี้คือ 36 36.1 36.2 36.3 36.4 36.5 เราก็จะใช้ปากกาน้ำเงินจุดตรง 36.5 อย่างนี้นะคะ ตรงช่อง 6 โมงเนาะ เพราะว่าไม่ admit ตอน 6 โมงนะคะ แล้วก็เพา80 เนาะ ที่เราเขียนไว้ก็คือตอนแรกได้ 79 นะคะ แต่เราจะปัดเป็น 80 เพราะว่าเห็นไหมถ้าช่องตรงเนี้ย มันจะตรงกันนะคะ แล้วก็เวลานับขีดขึ้นไปเขาจะนับขึ้นทีละ2อย่างเงี้ยค่ะ อย่างจะให้ดูตัวอย่างนะคะ เนี่ยตรงเนี้ย 70 ใช่ไหม เราขึ้นไปเป็น 72 74 76 78 แล้วก็ 80 มันจะขึ้นทีละ2 ต่างจากอุณหภูมินะคะ ทีนี้ลืมบอกเวลาที่คนไข้มารับใหม่อะค่ะ เราจะต้องมีการเขียนตรงช่องรับใหม่ตอน 6 โมงนะคะ เราก็ต้องเขียนว่ารับใหม่จาก ER เวลา 6 น.นะคะ ก็คือเราจะเขียนอย่างนี้ตรงช่อง 6 โมงนะคะ โอเค ต่อมาการหายใจนะคะ ก็คือในโจทย์ที่ให้นะคะ หายใจ 18 ใช้ปากกาน้ำเงินนะคะ แล้วก็ BP เราวัดได้ 120 80 เนาะ ออกซิเจน sat 100% แล้วก็ใส่ให้ตรงช่องกับ 6 โมงนะคะ แล้วก็ทีนี้ต่อมาก็คือน้ำหนักส่วนสูงแรกรับนะคะ ก็คือสมมติว่าเราชั่งเราได้ 54 แล้วก็เขียนนะคะ สูง 170 เซนอย่างนี้นะคะ คุณหมอสั่งอาหารธรรมดา แล้วก็เขียนธรรมดา ธรรมดาอย่างนี้ เขียนผิดเนาะธรรมดาโอเค ทีนี้ต่อมา พอ ตอนบ่ายไอตอน อันนี้มันก็จะเข้าช่วงเวรดึกเนาะโอเค แล้วก็จุดสมมุติว่าเวรเช้ามาแล้วแล้วก็จุดจุดนะคะ เวรเช้าตอน 14เนาะแล้วก็จุดจุดไปเนาะทีเนี้ย จะเห็นว่าการทำ IO นะคะ ก็เวรเช้านะคะคือ6ถึง14นะคะ 14ถึง22จะเป็นเวรบ่าย แล้วก็ 22ถึง6จะเป็นเวรดึกนะคะ ก็คือพอ อย่างตอนเวรเช้าเนี่ย ตอน 14 นนะคะ เขาก็จะทำ IO นะคะ ก็ oral intake แล้วก็ไปถามคนไข้ว่า ดื่มน้ำดื่มนมไปเท่าไหร่นะคะ บางคนไข้เนี่ย อย่างคนไข้โรคไตเขาจะมีการจำกัดน้ำไว้ เราก็จะเห็นตรงเหยือกเนาะว่าคนไข้กินไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้พี่นุชก็จะสมมุติละกัน ว่าได้ไปเท่านี้นะคะ แล้วทีเนี้ย พอเราได้รวมมาเราก็ต้องมารวมตรงนี้นะคะ ช่องนี้ก็ได้ 600 นะคะ ทีนี้สมมติเวรบ่ายนะคะ แล้วก็เวรดึกโอเค เราจุดประหลอดอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว เราก็มาทำ IO ปกตินะคะ คือเวรบ่ายเขาก็จะทำตอน 22 นเนาะ เวรดึกเขาก็จะทำตอน 6 โมงเช้าเนาะ ทีเนี้ย เวรดึกนะคะ เขาก็จะรวม total 24 ชั่วโมงให้เราตรงช่องนี้นะคะ จะเห็นว่ามันเป็นปากกาแดง เราก็เขียนด้วยปากกาแดงนะคะ 6 38 ก็คือ 1,800 แบบนี้ ตัว fluid output ก็เหมือนกันนะคะ คือเขาจะทำตอน วัด vital sign รอบสุดท้ายอะก่อนออกเวรอะอันนี้สมมติว่า 200 ใช่ไหม แล้วก็เราก็ต้องรวมมา total ตรงนี้นะคะ 200 อ่ะ ทีนี้มาเวรบ่าย เวรบ่ายเหมือนกันนะ เวรดึกเหมือนกัน ทีนี้เวรดึกเขาก็จะเป็นคนรวม24 ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ ก็ 2 3 6 600 อย่างนี้เนาะ ทีนี้มาดูตรง stool นะคะ ก็ เวร ตอน 14 ตอนสมมุติเวรเช้าเนาะ ตอน 14 เนาะ ก็คือเวลาเราทำเราก็จะทำลงมาอย่างเงี้ย เออ ก็ถามถ้าคนไข้ไม่ถ่ายเราก็ใส่0เนาะ เวรบ่าย เออ ไม่ทำก็ไม่ถ่ายก็ใส่0อีก ทีนี้เวรดึก อ่ะ สมมติถ่าย1ครั้งเราก็เขียน1ครั้งงี้นะคะ ทีนี้ตรงช่อง urine นะคะ อันนี้จะเป็นคนไข้แบบปกติอะที่แบบ เราไม่ได้ retain Foley cath นะคะ อย่างในเคสเนี้ยที่วัดเป็น ml นะคะ พี่นุชสมมติว่าคนไข้ retain Foley cath ละกัน พี่นุชก็จะเขียนไว้ว่า retain Foley cath อย่างนี้นะคะ ถ้า on ET tube แล้วก็เขียนด้วย on ET tube number 7.5 ละกัน โอเค แบบนี้อ่ะฮะ ทีนี้มาต่อ urine กรณีที่แบบคนไข้ปกติอ่ะเขาก็จะถามแค่ว่าคนไข้อ่ะฉี่กี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ย สมมติฉี่2ครั้งเราก็เขียน2ครั้งเป็นต้นนะคะ หรือว่าคนไข้ที่ใส่แพมเพิร์สถ้ามีการเปลี่ยนแพมเพิร์สไป2ครั้งเราก็เขียน 2P แบบนี้ แล้วเวลาเอาแพมเพิร์สไปชั่งน้ำหนักเขาก็จะมาคำนวณเป็น ml แล้วก็ใส่ช่องตรงนี้นะคะ ทีนี้ต่อมา DTX สมมติว่าหมอสั่งเจาะ DTX 6โมงนะคะ แล้วก็เขียนเวลา6โมง แล้วก็สมมติเจาะได้130 แล้วก็ใส่130 สมมติมีเจาะตอน 11โมง แล้วก็เขียนเวลา 11โมงนะคะ สมมุติเจาะได้200 แล้วมีการให้ RI นะคะ แล้วก็ต้องใช้ปากกาแดงเขียนมาอย่างนี้ ให้ RI 4U ลงไปด้วย เป็นต้นแบบนี้นะคะ ทีนี้กรณีเจาะขีด สมมติว่ามีเจาะเยอะๆนะคะ เราอาจจะตีช่องให้ตรงกับเวลาข้างบน ก็ได้นะคะ สมมุติว่าเจาะตอน6โมงได้24 เราก็ใส่ตรงช่อง6โมงอย่างนี้ก็ได้ ทีนี้ตัว pain scale นะคะ ก็ สมมตินะคะ แรกรับคนไข้ pain scale เท่ากับ0 แล้วก็ จุดตรงช่อง0นะคะ ก็ตรงกับอันนี้เนาะ ไอ้สีแดงนี่ก็คือ4นะคะ แล้วก็เส้นนี้ก็คือ10นะคะ ก็คือมันเส้นละเท่ากับ1อ่ะ สมมติทีนี้ตอน10โมงคนไข้ปวด10คะแนนเลย แล้วก็ต้องใส่ตรงจุดโดยใช้ปากกาสีดำนะคะ แล้วก็อย่าลืมโยงขึ้นไปแบบนี้ เวลาที่เราจุดในช่องถัดๆไป เราจะต้องมีการใช้มันบรรทัดขีดให้มันโยงด้วยนะคะ ทีนี้คนไข้ปวด10คะแนนเนาะ แล้วมีการให้ยาฉีดลดปวดอย่างเงี้ย คนไข้ปวดลดลงเหลือ4คะแนน เราก็ต้องจุดด้วยนะคะ แล้วก็ทำแดดๆลงมาอย่างนี้ จะได้เป็นการรู้กันเนาะ อีกตัวอย่างหนึ่งกรณีถ้าคนไข้มีไข้โอเค มีไข้ heart rate ขึ้นไปแบบ100เลยนะคะ นี่ก็จะจุด100ปึ๊บ ตอน10โมงเนาะ สมมติ10โมงมีไข้นะคะ แล้วก็ body temp มีไข้38นะคะ ก็จุดช่องตรงกันอย่างนี้ แล้วก็เราจะใช้ไม้บรรทัด นะคะ เชื่อมหากันปึ๊บ โอเค มีไข้เราลดไข้ให้คนไข้เนาะ เช็ดตัวแล้วก็ให้ยาลดไข้นะคะ ก็สมมติไข้ลงมาเหลือ37นะคะ พี่นุชก็จะใช้ปากกาน้ำเงินเนาะ จุดตรงนี้ แล้วก็แดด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 ลงมานะคะ เพื่อรู้กันว่า โอเค เรามีการเช็ดตัวลดไข้เคสนี้แล้ว แล้วแบบ เวรต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมจุดไปอย่างนี้นะคะ ก็คือมันจะทำให้หมออ่ะเขารู้ว่าแบบ vital sign คนไข้อ่ะมันคงที่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเส้นมันแบบเหวี่ยงเงี้ยเขาก็จะแบบ จะได้เห็นปัญหาค่ะ
จะเห็นว่าเราเชื่อมโยงจากจุดหลักนะคะ
โอเค ทีนี้กรณีที่คนไข้มีการผ่าตัดล่ะสมมตินะคะ วันที่ 19 ตอน 10 โมง คนไข้รับจากผ่าตัดนะคะ post op โอเค เราก็จะต้องมีการเขียนด้วยนะคะ อย่างเช่น post op appendectomy เวลา 10 น.นะคะ แล้วก็เขียนตรงช่อง 10 น.แล้วก็เราจะต้องมาใส่ตรง after operation ด้วยนะคะ วันที่ผ่าตัดเรากากบาทแบบนี้ แล้วก็รันเลขไปเลย 1 2 3 4 5 นะคะ จะได้รู้ว่า โอเค อันเนี้ยมันเป็น post op วันที่ 1 นะ post op วันที่ 2 นะ แล้วก็มาจุดประหลอดเหมือนเดิมนะคะ ตอนที่เรารับกลับจาก OR นะคะ แล้วก็เรื่องอาหาร ถ้ามีการเปลี่ยนอาหารอย่างเช่นตรงเนี้ยตอนเที่ยงคืนนะคะ เนี่ยเราก็ต้องอย่าลืมมาใส่ NPO ตรงนี้ แล้วก็วันต่อมาสมมติหมอ NPO ต่อ เราก็มาใส่ตรงช่องนี้ต่อนะคะ ก็ทำต่อๆกันมาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็แบบจุดจุดจุดโยงมาเรื่อยๆ นี่ก็ 18 อะไรก็ว่าไปวัดได้เท่าไหร่เราก็ลงเท่านั้นเนาะ ทีนี้กรณีที่ discharge คนไข้กลับบ้านนะคะ ก็สมมติละกันกับวันที่ 21 นะคะ ตอน 14 น.นะคะ แล้วก็เขียนเหมือนเดิมด้วยปากกาแดงนะคะว่าจำหน่าย โดยแพทย์อนุญาต เวลา 14 น.นะคะ แล้วก็วัด vital sign ก่อนคนไข้ discharge นะคะ ก็สรุปเนาะปากกาที่เราได้ใช้จะมีหลักๆ 3 สีนี่แหละ ก็คือสีน้ำเงิน สีแดงนะคะ สีแดงก็จะสังเกตได้เลยเห็นไหม ตัว pulse เนี่ยเขาก็เป็นปากกาแดง เราก็ต้องใช้ปากกาแดงในการจุด pulse นะคะ แล้วก็อย่าง total เนี่ยเป็นปากกาแดง แล้วก็ใช้ปากกาแดงนะคะ แล้วก็ตัวอื่นๆก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ จะมี pen scale ที่ใช้ปากกาสีดำแบบนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่นุชจะมาตอบก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ